สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับผมลิกอร์MD วันนี้เรามา test ความลึกเจ้า Apex กันครับผม วันนี้เรามา test เป็น 20 กิโลเฮิรตซ์กันนะครับผม ความถี่เดียว โอเค เอาขั้นแรกครับผมเปิดเครื่อง ไปที่เมนูกดตัวเมนู sense ความรู้สึกนี่ sense แล้วก็ปรับหมดเลย เพิ่มหมดเลยนะครับผม เพิ่มความรู้ทั้งหมด แล้วก็ผม แล้วก็ ปรับความถี่เป็น 20 กิโลเฮิรตซ์ 5 5 10 15 20โอเค เดี๋ยวมาเริ่มเลยครับผม โอเคครับผม เอา basic ก่อนนะครับผม นี่เป็น งานสนามโรงเรียนนะครับผม เป็นเหรียญบาท เหรียญ10เหรียญ5แล้วก็พระเครื่อง แล้วก็ทอง มองเห็นไหม โอเค เหรียญบาทก่อนเลย เหรียญบาท ประมาณ15เซนครับผม อ๋อเหรียญ5ครับผม เหรียญ5ประมาณ25เซนครับผม เหรียญ10ครับผม โอ้40เซนครับผม อ๋อชัดที่40ชัดที่40เซนครับผมเหรียญ10พระเครื่อง ประมาณ40เซนครับผม แหวนทองอุ้ย แหวนทอง ประมาณ36เซนครับผม แล้วมาลอง ของโบราณกันบ้างครับผม เอาเล็กสุดเลย พุดด้วงตาหอย พุดด้วง โอเค ประมาณ20เซนครับผม เหรียญฟูนันเนื้อเงิน ประมาณ31เซนถึง32เซนครับผมเหรียญฟูนัน พระกรุขนาดห้อยคอ เนื้อเงิน ประมาณ40เซนครับผม เต้าปูน นี่ขนาดโตๆเลย โอเค ประมาณ70เซนครับผมเต้าปูน โอเค นี่สาสำริด ประมาณ70เซนครับผม แล้วก็ มาลองของใหญ่ๆกันบ้างครับผมเป็น นี่ รถกระบะ ได้ไหม ประมาณ2เมตรนะครับผม คร่าวๆ ประมาณ 1.5 เมตรถึง2 เมตรไม่เกินนั้นแหละ โอเค จบกันไปแล้วนะครับผม การเทสความลึกของเจ้า Apex ครับผม เพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรต่างๆเกี่ยวกับเครื่องตรวจโลหะ ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผม แล้วก็ขอฝากกลุ่มสมาคมเครื่องตรวจโลหะไทยแลนด์ มีทั้งมือใหม่ความรู้แชร์ประสบการณ์ ขายของเกี่ยวกับ การเดินเครื่องได้มา โอเคครับผมวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ
ร้านลิกอร์MD จำหน่ายเครื่องตรวจโลหะ และอุปกรณ์ล่าสมบัติ โทร 085 654 3287